สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับโลกของยานยนต์ รถยนต์และยานเกราะทางทหารที่น่าตื่นเต้น วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังที่ถือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดจากตำนานเดิมที่โด่งดังมาอย่างยาวนาน และได้ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความสามารถที่ทันสมัยมากขึ้น รถถังคันนี้ก็คือ T-62 เมกะโวรถถังที่ถูกปรับปรุงจาก T-62 รุ่นเก่าให้เข้ากับการรบในยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปเล็กน้อยครับ รถถัง T-62 เดิมนั้นเปิดตัวมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ของสหภาพโซเวียต ซึ่งถือว่าเป็นรถถังหลักที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆของยุคนั้น เช่นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบถือว่าเหนือกว่าคู่แข่งหลายประเทศในเวลานั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปสงครามเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีการป้องกันและการโจมตีใหม่ๆเกิดขึ้นทำให้ T-62 รุ่นเก่าเริ่มตามไม่ทันความก้าวหน้าของรถถังรุ่นใหม่ นี่เองคือจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนา T-62 เมกะโวที่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสามารถของรถถังรุ่นเดิมให้อยู่รอดได้ในสนามรบยุคใหม่ โดยหนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญคือการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบเอราหรือ Explosive Reactive Armor ซึ่งช่วยเพิ่มการป้องกันจากจรวดต่อต้านรถถังและอาวุธเจาะเกราะสมัยใหม่ ทำให้ตัวรถมีความทนทานมากขึ้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การเสริมเกราะธรรมดา แต่เป็นการอัปเกรดที่ยกระดับความปลอดภัยได้อย่างชัดเจน นอกจากเกราะแล้ว T-62 เมกะโวยังถูกติดตั้งระบบควบคุมการยิงใหม่ที่ทำให้การเล็งและการยิงมีความแม่นยำขึ้น สามารถรบได้ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยใช้กล้องอินฟราเรดและระบบเลเซอร์ช่วยเล็ง สิ่งนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้ T-62 เมกะโวไม่แพ้รถถังสมัยใหม่เท่าไรนักถึงแม้ตัวมันจะเป็นการพัฒนามาจากโครงสร้างเก่า แต่การอัปเกรดนี้ทำให้มันยังคงเป็นภัยคุกคามที่ไม่ควรมองข้าม ในเรื่องของอาวุธหลัก T-62 เมกะโวยังคงใช้ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร แต่มีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงเพื่อให้ยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างครบถ้วน อีกทั้งยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังที่ยิงจากลำกล้องปืนใหญ่ได้ด้วย ทำให้มันมีศักยภาพสูงขึ้นในการต่อกรกับรถถังรุ่นใหม่ของศัตรู ในด้านเครื่องยนต์ T หกสิบสอง เมกะโวลต์ใช้เครื่องยนต์ดีเซล วี ห้าสิบห้า ยู ที่มีกำลังประมาณ หกร้อยยี่สิบ แรงม้าทำให้สามารถขับเคลื่อนได้ในความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระยะปฏิบัติการก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการรบในสนามจริง โดยสามารถวิ่งได้ราว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง สิ่งที่น่าสนใจคือการปรับปรุงในด้านการอยู่รอดของพลประจำรถ เนื่องจากในสนามรบยุคใหม่ความปลอดภัยของกำลังพลมีความสำคัญมากขึ้น ระบบภายในของ T หกสิบสอง เมกะโวลต์จึงถูกปรับให้สามารถทนต่อแรงระเบิดและการเจาะเกราะได้ดีขึ้น การติดตั้งเอรารอบคันไม่เพียงแค่ช่วยตัวรถแต่ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อพลขับและพลปืนอย่างมาก เมื่อพูดถึงราคาของ T หกสิบสอง เมกะโวลต์ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายประเทศให้ความสนใจ เนื่องจากมันเป็นการอัปเกรดจากรถถังรุ่นเก่า ไม่ต้องสร้างใหม่ทั้งหมดทำให้ราคาถูกกว่ารถถังสมัยใหม่หลายเท่า โดยราคาประมาณการอยู่ที่ราว หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อคันหรือราวๆ ห้าสิบห้า ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่ที่ราคาสูงกว่านี้หลายเท่าตัว ดังนั้น T หกสิบสอง เมกะโวลต์จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังรบ แต่ไม่ต้องการใช้เงินจำนวนมหาศาลในการจัดหารถถังรุ่นใหม่ มันอาจไม่ได้ล้ำสมัยที่สุดแต่ก็ยังสามารถทำหน้าที่ได้ดีและมีศักยภาพพอที่จะรับมือกับสถานการณ์การรบยุคปัจจุบัน สรุปแล้ว T หกสิบสอง เมกะโวลต์คือการพิสูจน์ให้เห็นว่ารถถังรุ่นเก่าเมื่อถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆก็ยังคงมีคุณค่าและใช้งานได้จริงในสนามรบ ไม่เพียงแต่เป็นการยืดอายุการใช้งานของรถถัง แต่ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับกองทัพได้อย่างมาก ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของรถถังและยานเกราะ ผมเชื่อว่ารถถังรุ่นนี้น่าจะเป็นหนึ่งในโมเดลที่น่าศึกษาอย่างมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Car Land เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับโลกของยานยนต์และยานเกราะทางทหาร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.